เมื่อวานนี้เรา ครูบอกเป้าหมายไปแล้วครับคือข้อสอบ NT เนี่ยมีทั้งหมดอยู่แปดข้อสอบเนี่ยครูจะนำมาให้พวกเราได้สัมผัสเมื่อวานเริ่มไปแล้วข้อสอบ NT ปีหกสี่ปีหก ปีหกสี่นู้นน่ะปีที่เกิดโควิดน่ะนะครับครูเริ่มไปแล้วนะ ปีที่สอบล่าสุดเมื่อปีที่แล้วที่เด็กป สี่ รุ่นนี้ อยู่นะยัง ก็ก็ยัง ยังไม่เริ่มคือปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานครูเริ่มไปแล้วให้ทำวันสิบเอ็ดข้อเฉลยไปบ้างแล้วครูคิดว่าเธอทำได้ มีเรื่องเศษส่วน มีเรื่องเศษส่วนที่เยอะเลยเพราะฉะนั้นครูเพิ่มเติมไปแล้วอีทัศน์เธอไม่ได้มาเธอพายเรือมาไม่ไหวเพราะฉะนั้นเธอก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมให้ นะครับเศษส่วนเมื่อวานนี้ตัวบนคือตัวอะไร จำได้ไหม เงียบกิ๊บ
อ๋อเศษส่วน
อ่อนละ
อ๋อเศษส่วน
ตัวบนคืออะไร
เศษส่วน ล่าง
เรื่องเศษส่วนนะ ตัวบนคืออะไรครับทวนก่อน
ส่วน
มันจะมีตัวเลขสองตัวเลขถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้คือห้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวเลขปกติคือจำนวนนับธรรมดา มีเงินห้าบาทมีเงินหกบาทเงี้ยตัวเลขแต่จะมีตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขที่เป็นตัวเลขข้างบนแล้วมีที่ขั้นแบบนี้
ก็คือ
ถ้าถ้าถ้ายึดบรรทัดตรงนี้นะเขียนจะเขียนแบบนี้ครับหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วขีดแบบนี้ตัวเลขแบบนี้เขาเรียกว่า เลขพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เลขส่วน
เออเขาเรียกว่าเศษส่วน ตัวบนเนี่ยบอก
ตัวบนคือเศษ
ตัวที่เราตัวเศษ เก่งมากตัวล่างคือเรียกว่าตัวอะไรครับ
ส่วน
เออตัวส่วนตัวบนเนี่ยจะบอกสิ่งที่เราอะไร
เขียนเข้าไปฝน
สิ่งที่เราฝนถึงสิ่งที่เราระบายสี สิ่งที่เราสนใจ นะครับ ตัวส่วนจะบอก
ช่อง
ช่องนะ
ช่อง ช่องยาว
ช่องเยอะเธอเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านมากเลยช่อง
ช่องเยอะ
ช่องเยอะโอ้โหชาวบ้านพี่ช่อง
ช่องกว้าง
เอ็นดูน่าเอ็นดูเธอเนี่ย
ช่องกว้างครับ
ช่องกว้าง ว้าช่องทั้งเลย
ทั้ง
ทั้งเลย
ทั้งหมด
เออทั้งหมดไอ้นี่ไม่มาโรงเรียนเนี่ยตอบได้เว้ย ทั้งหมดอย่างเช่นสองหนึ่งอ่านว่าเศษหนึ่งส่วน
ส่วนสอง
สองเศษสามส่วน
สาม สี่ห้า
ห้า แบบนี้ก็หมายถึงว่าเรามีช่องทั้งหมดกี่ช่อง
ห้าห้าช่อง
ถูกต้องห้าช่องท่องเท่าๆกันด้วยนะ
ฝนในช่องเดียวสาม
สาม สี่
ห้า
แล้วก็ห้าให้เท่าๆกันด้วยนะแล้วก็เราสนใจกี่ช่อง
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดสนใจแค่สามช่อง ระบายสามช่อง จำเป็นต้องเป็นช่องไหม
ไม่เป็นวงกลมก็ได้
เป็นวงกลมก็ได้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้แต่ต้องเป็นสามเหลี่ยม
รูปเดี๋ยว
เท่าเท่ากันนะ นะครับแบบนี้ก็ได้นะ ก็ระบายทั้งหมด
สามข้าง
อ่าสามช่องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสามส่วนห้านะครับสามส่วนห้า
ง่ายส่วนห้าเอาง่าย
อืม
ง่ายง่าย
นี่คือเศษส่วน
พูดง่ายอะใครใครเรียนไม่ได้ก็
หรือถ้าสมมติว่าเป็นห้าส่วนห้าครูเพิ่มเติมให้เป็นห้าส่วนห้านี่ก็มันมีทั้งหมดกี่ช่อง
ห้าช่อง
ห้าช่องเหมือนเดิมเหมือนข้างบนสาม
ฝนหาแล้ว ฝนหมดเลยฝนหมดเลยครับฝนหมดเลย
สี่ เอ่อผลหมดเลยคือการระบายหมดเลยเอาหมดเลยมีห้าส่วนเนี่ยเอาห้าส่วนเลย อย่างเนี้ยเขาจะบอกว่ามันก็คือเลขหนึ่งด้วยนะ ถ้าเราเอาที่ขั้นเศษส่วนตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บมันก็คือหนึ่งชิ้นนั่นเอง
หนึ่งชิ้นเลย
หนึ่งชิ้นใหญ่ๆเพราะนั้นห้าส่วนห้าสิบส่วนสิบมันคือเลขหนึ่งนะต่อไปเธอต้องรู้ ต้องรู้นะ อะตัวเลขข้างบนเหมือนกันนะครับ โอเคนะนี่จำเพิ่มเติมไป
โคตรง่าย
แต่คนเนี้ยไม่ได้ใช้ทำตรงนี้หรอก กูทบทวนให้ดูอ้าวลบ นะครับจำไม่ได้นะระบายสีนะ เดี๋ยวกูจะลงคลิปเมื่อวานเนี้ยที่กูอธิบายอ่ะมีประมาณสองคลิปอ่ะอีกทัศที่ไม่ได้มา โรงเรียนเธอกลับไปดูได้ใน Facebook ครูคลิปวิดีโอนะ ที่ครูสอนอ่ะ
ในยูทูบมีไหมครู
มี YouTube มีแล้วลงเมื่อคืนนี้มีแล้ว
วันนั้น
ครูครู
ครูครู
ครูว่าหนูไปเจอ
วันนั้นกูเข้าจนเยอะ
ฮะ
หนูว่าหนูไปเจอครูด้วย
แรง
เออเจอที่ไหน
ในเฟซบุ๊ก
อ๋อเหรอ
หนูเป็นเพื่อนกับครูอยู่
เออเป็นก็ดีแล้ว
หนูก็มีเฟซครูนะ
ครูครับไม่ไม่ไม่เป็นเพื่อนกับครูอ่ะ
เป็นนะหัดหัดใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับบางคนไม่กล้าจะเป็นเพื่อนครูเพราะกลัวว่าครูจะไปดูเขาทำอะไร
ไม่เสียงดังกับครูอ่ะ
อ่า
หนูหนูมีเฟซ
นี่ความความลับส่วนตัว
หนูมีเฟซครูแต่หนูไม่
แล้วก็แชร์ข้อมูลอะไรที่แบบ
ตอบครู
บางทีก็แชร์อะไรไม่รู้ไม่มีประโยชน์ เด็กสมัยนี้นะ
โอ้ครูว่าหนูด้วยนะ มิกยังเป็นเพื่อนครูอยู่เลยตอนนั้นนะครู
มันอัดอยู่ด้วยระวัง
มิกทักเขา
ถ้าถ้าถ้าดับจะบอกครูนะ
ดับไม่เป็นแล้ว
ครูจะกดปุ๊บ